ภาพล่าสุดของน้องเพิร์ธ กฤตยา น้องพราว อาทิชา และน้องเพิร์ล มุกตาภาเสนาเมือง ลูกสาวสุดที่รักของ “ซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง อดีตกุนซือทีมชาติไทย และคุณแม่เปิ้ล อัสราภา ถูกเผยแพร่ออกมา จนแฟนๆแห่ชื่นชมความสวยน่ารักออร่าจับ ราวกับนางเอกละคร ลูกสาวคนโตน้องเพิร์ธ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นนิสิตชั้นปีที่ สี่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวยหวานและฉายแววความมั่นใจเต็มร้อย ส่วนคนกลางน้องพราว อายุ ยี่สิบสอง ปี เพิ่งจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเซอร์เรย์ ประเทศอังกฤษ พร้อมสร้างความภูมิใจด้วยการคว้าเกียรตินิยมอันดับสอง เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่อง และคนเล็กน้องเพิร์ล อายุ ยี่สิบ ปี กำลังศึกษาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเช่นกัน มีเสน่ห์สดใสน่ารัก และฉายแววความเป็นดาวเด่นไม่แพ้พี่ๆ ทั้งสามพี่น้องนอกจากความงามที่โดดเด่นแล้ว ยังมาพร้อมความสามารถรอบด้าน จนแฟนๆต่างคอมเมนต์ว่า มีแววแจ้งเกิดในวงการบันเทิงได้ไม่ยาก ภาพครอบครัวที่อบอุ่น และรอยยิ้มสดใสของทั้งสามสาวทำให้หลายคนยกให้เป็นลูกสาวในฝันของใครหลายคนไปแล้ว